แขกรับเชิญของ Character คนมีสไตล์วันนี้จะเป็นใคร และเขามีสไตล์แบบไหน ไปพบกับเขาเลยครับ Character คนมีสไตล์สัปดาห์นี้ครับเฮียซงเล่งหงเนี่ยมีนัดไว้กับแขกรับเชิญท่านหนึ่งครับแขกรับเชิญของผมท่านนี้นะครับมีความน่าสนใจมากๆครับเขาเป็นผู้คิดค้นนวัตกรรมเครื่องสกรีนอัจฉริยะเครื่องแรกในประเทศไทยครับเครื่องตัวนี้สามารถตอบโจทย์ให้ใครๆนี่นะครับที่กำลังหาอาชีพเสริมอาจจะเป็นอาชีพหลักก็ได้ครับวันนี้ไปพูดคุยกับเขาเฮียซงเล่งหงนัดกับเขาไว้ที่ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท 62 ภัตตาคารของครอบครัวเฮียซงเล่งหงครับไปพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราที่นั่นได้เลยครับ และตอนนี้ครับเฮียซงเล่งหงก็มาถึงที่ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท 62 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับผมว่าเราไปรู้จักกับประวัติของเขากันก่อนครับ
สวัสดีครับผมกฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท NHL Technic นะครับหรือแบรนด์สินค้าของเราก็คือ Idea Me นะครับ
Character คนมีสไตล์กับเฮียซงเล่งหงครับ การพูดคุยของเราในช่วงนี้ครับสนับสนุนโดยเบนธนันฮอตไลน์โทร 027585558 ภัตตาคารเล่งหงต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณที่เปิดมากว่า 50 ปีบริหารความอร่อยโดยเฮียซงเล่งหงและครอบครัวอร่อยกันได้ที่สาขาพระราม 2และสุขุมวิท 62 เท่านั้นไม่มีสาขาอื่นนะครับ เป็นประจำทุกสัปดาห์ครับที่ท่านผู้ชมเนี่ยจะได้รู้จักกับแขกรับเชิญที่ทีมงานของเราเนี่ยนะครับคัดสรรแล้วก็ค้นหาแขกรับเชิญที่มีสไตล์เรียกว่าโดดเด่น ที่อยู่ในประเทศไทยเราครับที่สำคัญครับวันนี้ถ้าหากว่าท่านผู้ชมชมรายการของเราแล้วนะครับขอบอกว่าใครที่กำลังค้นหาตัวเองอยู่หรือใครที่อยากจะลงทุนทำธุรกิจด้วยเงินซึ่งลงทุนไม่มากมายแต่อาจจะสร้างอาชีพของคุณได้วันนี้รับรองว่ารายการของเรากับแขกรับเชิญเนี่ยอาจจะตอบโจทย์ให้ท่านผู้ชมค้นหาตัวเองเจอก็ได้ครับเพราะว่าอะไรครับแขกรับเชิญของผมในวันนี้ชื่อว่าคุณกฤษณะไอเดียมีนะครับนี่คือสมญานามของเขาแต่ที่สำคัญเขาคือผู้ผลิตเครื่องสกรีนอัจฉริยะซึ่งสามารถทำให้คุณรวยได้ในการลงทุนเพียงไม่กี่หมื่นบาทเท่านั้นเองครับและวันนี้ครับคุณกฤษณะสละเวลามาเล่าเรื่องส่วนตัวของเขาและก็มาเล่าเรื่องของเครื่องสกรีนอัจฉริยะและเขาอยู่ในสตูดิโอของเราแล้วครับสวัสดีครับคุณกฤษณะครับ
สวัสดีครับ
คุณกฤษณะผมบอกท่านผู้ชมไปว่าวันนี้ท่านผู้ชมที่ชมรายการเราในวันนี้
ครับ
ถ้าหากว่าดูรายการเราตลอดทั้งรายการคุณอาจจะค้นพบตัวเองได้
ครับ
ถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับ
กับเครื่องสกรีนอัจฉริยะ
อัจฉริยะ
เอาละวันนี้รับรองว่าท่านผู้ชมหลายท่านที่ดูรายการแล้วก็เป็นแฟนของ character คนมีสไตล์เนี่ย
ครับ
รับรองว่าเขาจะได้รู้จักตัวตนของคุณกฤษณะ
ครับ
ไอเดียต่างๆโอ้โหทีมงานเราบอกว่าคุณนี่เป็น คนที่คิดค้นไอเดียมามากมายแต่วันนี้ก่อนที่เราจะพูดคุยเรื่องของเครื่องสกรีนอัจฉริยะ
ครับ ครับ
ขออนุญาตคุณกฤษณะเล่าเรื่องประวัติของตัวเองก่อน
โอเค
ก่อนที่จะมาพบปะแล้วก็พบปะเครื่องแล้วก็ไอเดียนี้
ครับ
นะครับ
ครับ
คุณกฤษณะเรียนจบมาทางด้านสาขาอะไรครับ
ก็ผมจบด้านวิศวกรรมศาสตร์นะครับระบบควบคุมอัตโนมัติจากสถาบันสมัยนั้นเป็นสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นมหาวิทยาลัยแล้วนะ
ครับผมก็เรียนมาทางด้านเกี่ยวกับเรื่อง
ด้านวิศวกรรมศาสตร์
โอ้ก็
เครื่องยนต์กลไกอะไรพวกนี้ครับ
เอ้ยมันจริงๆก็ใกล้เคียงกับสิ่งที่คุณคิดนะ
อ่า ครับ
แล้วพอเรียนจบมาเนี่ยได้มีโอกาสไปประกอบอาชีพ
คือ
อย่างที่เราเรียนจบมาไหม
ช่วงจบมาใหม่ๆก็ไปทำงานก่อนนะฮะเป็นวิศวกรประจำโรงงานนะครับอยู่ที่โรงงาน
อืม
ABB นะครับแถวนิคมบางปู
ครับ ครับ
ปรากฏว่าก็ทำงานได้8-9เดือนนะครับ
ครับ
ก็ฟองสบู่แตกซะก่อน
โอ้โหจบมาถูกเวลาเลย
นะฮะ <laughs> ถูกเวลาเลย
<laughs> ฟองสบู่แตกนั่นหมายถึงปี
ใช่
2540
ใช่ประมาณปี 40นะฮะ
โอ้โห ชีช้ำกระหล่ำปีทั้งประเทศ
อ่า ตกงานนะครับตอนนั้น
<laughs>
<laughs> ผมก็เป็นหนึ่งในพนักงานที่ถูก lay off นะครับ
ครับผม
เรียกว่ากลายเป็นคนตกงานคือเป็นเด็กจบใหม่ที่ตกงานเร็วมาก
อืม
<laughs> นะฮะ
<laughs> shelf life สั้นมากเลย
อ่าใช่
<laughs> แล้วพอตกงานแล้วทำยังไงกับชีวิตตัวเอง
เพิ่ง คือพอตกงานเนี่ยช่วงนั้นก็เรียกว่าวิกฤตนะฮะเป็นเรียกว่าเป็นช็อตบังคับที่ทำให้เรากลายเป็นเจ้าของกิจการได้เลยคือมันเปลี่ยนชีวิตผมเลยนะฮะ
อืม ครับ
คือช่วงตกงานอยู่เนี่ยก็เรียกว่า เรื่องเงินก็คือเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องใช้จ่ายนะฮะพอตกงานเนี่ยเราก็พยายามแสวงหาไว้เราจะทำอะไรนะครับ
ครับ ครับ อืม
เพราะว่าช่วงนั้นไปสมัครงานก็ไม่มีใครรับเลยเพราะว่า
ครับ
บริษัทแต่บริษัทก็มีแต่ปลดพนักงานนะฮะ
ของของเก่ายังไล่ออกไม่หมดเลย <laughs> ครับ
ผมก็เลยเรียกว่าเริ่มต้นค้นหาว่าเราจะทำอะไรนะฮะ
อืม
ก็ไปคิดจากปัจจัย4ก่อนเลยนะครับ
ครับ
เหมือนหลายๆท่านนะครับวันนี้ผมเชื่อว่าถ้าฟังแล้ว
อืม
อาจจะมีแรงบันดาลใจนะครับ
ครับผม
เพราะว่าผมเองพอตกงานก็เริ่มจากปัจจัย 4ไปดูธุรกิจแรกที่ง่ายที่สุดก่อนเลย1 คืออาหารก่อนเลย
อืม อืม เออใครๆก็ต้องกินปัจจัยสี่
นะฮะ อยากทำนะฮะตอนนั้นแต่พอรู้สึกว่าเอ๊ะเราทำกับข้าวก็ไม่เป็น
อืม
ทำอาหารก็ไม่เป็น
อ่า
พอไปดูคนอื่นเอ๊ะมันทำเลต้องดีค่าเช่าก็แพงอะไรเงี้ยนะครับ
อ่า
ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันอาจจะไม่เหมาะกับเราแล้ว
องค์ประกอบมันเยอะ
มันองค์ประกอบมันเยอะนะฮะผมก็เลยตัดทิ้งพอมาดูที่2เรื่องยารักษาโรคนะฮะช่วงนั้นก็มีคนฟ้องร้องแพ้ยาอะไรกันอยู่บ้างก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะเราก็ไม่มีความรู้นะครับก็เลยคิดว่าไม่ทำดีกว่าอันนี้
ครับ อืม ครับ อืม
พอมาดูอันที่3ก็อสังหาริมทรัพย์
ครับ
ช่วงฟองสบู่แตกก็อย่างที่รู้ๆกันว่า
<laughs>
เรียกว่าไฟแนนซ์ล่มสลายอะไรโอ้ยทุกอย่างก็เลยทำไม่ได้อยู่แล้วนะก็ตัดทิ้ง
ครับ ครับ
พอมาดูอันที่4นะครับเครื่องนุ่งห่ม
อืม
ตรงเนี้ย คือผมรู้สึกว่าเอ๊ะทุกคนใส่เสื้อนะครับ
ครับ
แต่มีสิ่งหนึ่งว่าปัจจัยที่ทำให้เขาซื้อคือลวดลายที่มันอยู่บนเสื้อนั่นเอง
อืม
นะครับคืนนั้นผมก็เลยคิดต่อได้ว่าเอ๊ะ เปลี่ยนลวดลายแล้วมันขายได้อีกเป็นอย่างนี้ตลอดไปไม่มันจบสิ้นนั่นเอง
อืมครับ
พอผมคิด concept นี้ได้ปุ๊บผมก็เลยเอ๊ะงั้นถ้าเราเปลี่ยนลวดลายได้นะครับ มันน่าจะทำให้เราขายได้นะครับ
ครับ
ก็เลยเริ่มต้น ศึกษาว่ามันมีวิธีการที่จะเปลี่ยนลวดลายลงไปเนี่ยได้ยังไงนะฮะก็ไปศึกษา silk screen ไปดูงาน silk screen ไปทดลองปาดสีกับเขาบ้างนะฮะ
อ๋อไปลองที่เขาปาดกัน
ไปดูเขาทำที่ไหนไปขอทำอะไรเงี้ยฮะว่าเอ๊ะเขาทำกันยังไงจนพอเราเข้าใจปุ๊บเนี่ยแล้วช่วงนั้นตกงานอยู่ก็ยังว่างนะ
ครับผม ครับ
ก็มีโอกาสไปฟังนะครับฟังประสบการณ์ของคนที่ประสบความสำเร็จคือผมไปสถาบันพัฒนา SME
อ่าครับผม
ก็มีอาจารย์ดร.ธเนศก็มาบรรยายให้ฟังว่าคนที่อยากจะมีกิจการของตัวเองนะครับ
ครับ
ต้องมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คืออาจารย์พูด2ประโยคเปลี่ยนชีวิตผมเลยซึ่งทุกวันนี้ผมก็ยังใช้2ประโยคนี้ตลอดนะฮะ
ครับ
อาจารย์บอกว่าอยากมีเจ้าของอยากเป็นเจ้าของกิจการเนี่ย
ครับ
คุณต้องมี2ข้อเลย1คือ differentiate or get dead นะครับ แปลเป็นไทยก็คือต้องแตกต่างหรือไม่ก็ไปตายซะเลยอาจารย์บอกงี้นะฮะผมก็โอ้โห
<laughs> โหโหดร้ายฮะ
ฟังแล้วแบบฟังแล้วเข้าถึงเลยนะฮะว่า
เข้าถึงเลย get นะ
ถ้าเราอยากโตถ้าเราไม่แตกต่างคือคุณไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นคุณไปตายเลยนะฮะ
ครับ
ประโยคที่2อาจารย์บอกว่าต้องมี innovate or get dead ครับต้องมีนวัตกรรมหรือไม่ก็ไปตายซะเลยเหมือนกัน นะฮะมันก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะใช่แล้วงั้นถ้าเราคิดว่าเราจะเปลี่ยนลวดลายแล้วขายได้อีก
ครับ
เราต้องมี2อย่างนะฮะ
อืม
ก็เลยไปคิดต่อว่าถ้า silk screen เนี่ยเขาต้องทำบล็อกทำเพจ
ครับ
เราต้องมีความต่างก็คือ1คือเราไม่ต้องทำบล็อกทำเพจเลย
อืม
นะครับ ถ้า silk screen ต้องรอนานนะครับเป็นวันๆเป็นอาทิตย์
ครับ ครับ
ของเราเอาแค่ 5 วินาที 7 วินาทีเลย
ครับ
นะครับนั่นก็เลยเป็น concept แรกนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วมาดูเรื่องนวัตกรรมเนี่ยว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงล่ะจากที่เขารอ 7 วันให้กลายเป็น 7 วินาที
อ่า
นะครับ ก็เลยเริ่มต้นว่าอ่ะงั้นเรามีพื้นฐานนะครับวิศวกรรมศาสตร์ที่เราเรียนจบมา ก็เลยเริ่มออกแบบเครื่องเองเลยคราวนี้นะฮะ
อืม
ด้วยเหตุที่เป็นคนตกงานนะฮะเวลาเยอะนะฮะพอเวลาเยอะก็เลยรู้สึกว่า เมื่อเรามีฝันแล้วเนี่ยเราน่าจะลงมือทำซะเลยนะครับ
ครับ ครับ
บางคนฝันอยู่ตลอดแต่ไม่เริ่มนะฮะพอไม่เริ่มมันก็ไม่มีจุดเปลี่ยนนะฮะ
ครับ
ผมเองก็ลองเริ่มต้นดูนะครับเครื่องที่1ทำไม่สำเร็จนะฮะเครื่องที่1 ออกแบบก็ทิ้งครับเครื่องที่2ทิ้งเครื่องที่3ทิ้ง
ครับ
คือมันก็ท้อนะฮะคือไม่ใช่ว่าผมเริ่มทำแล้วสำเร็จทันที
ครับ มันไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บก็จะสำเร็จเลย
มันไม่ง่ายมันต้องลองผิดลองถูกนะครับเพราะว่าเราไม่มีความรู้ไม่มีพื้นฐานแต่ว่า
ครับ
มีพื้นแค่เรียนด้านวิศวกรรมศาสตร์ก็ทดลองลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
จนกว่าจะเสร็จเนี่ยเอาเครื่องที่8เลยนะฮะ
เครื่องที่8
ทำแล้วทิ้งทำแล้วทิ้งอยู่8เดือนเต็มๆคือช่วงนั้น คือตกงานก็ไม่ค่อยมีเงินด้วยนะฮะก็ไปยืมเงินนะฮะพี่สาวมั่งคุณป้ามั่งซึ่งช่วงเวลานั้นเนี่ยมีแต่คนลุมด่าผมนะฮะ
ครับ
ญาติพี่น้องทั้ง
เขารู้สึกยังไงกับการลงทุน
คือเขารู้สึกว่า
ของเรา
คือมีสองคำที่ให้ผมนะโง่ กับบ้านะฮะเพราะว่าผมนั่งออกแบบเครื่องไปมีแต่คนว่าว่าทำไมไม่สมัครงาน
อืม
ทำไมไม่ไปหางานทำมัวแต่มานั่งอยู่กับกระดาษสมการคณิตศาสตร์เศษเหล็กเต็มห้องเลยนะ
มันจะสำเร็จเหรอ
มีแต่คนลุมว่าอย่างเงี้ย
มีสองคำโง่กับบ้า
นั่นแหละครับที่ให้กับผมตอนนั้นซึ่งตัวผมเองเนี่ย รู้สึกว่าเอ๊ะเรามีฝันครับ
ครับ
เรารู้สึกว่าขณะที่เราเป็นวิศวกรประจำโรงงานเนี่ยการทำงานบริษัทมันไม่ใช่ ตอบโจทย์ได้
ครับ
เพราะพอเขามีปัญหาเขาก็ lay off เราได้นะครับ
อืมถูกต้อง
ฉะนั้นสิ่งที่รู้สึกว่ามันจะให้ความมั่นคงกับเราคือเราเลือกที่จะเป็นเจ้าของกิจการดีกว่าไหมนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะคิดเองทำเองพัฒนาเองได้นะครับนั่นก็เป็นความฝันที่ยังคงอยู่ฉะนั้น
อืม
มีแต่คนลุมว่าผมเนี่ยแต่ความฝันมันยังอยู่
อืม
ก็เลยทำให้เป็นแรงขับเคลื่อนนะฮะให้เราพัฒนาเครื่องต่อไปเรื่อยๆจนเรียกว่าเสร็จเอาเครื่องที่8นะฮะกว่าจะเสร็จนี่ก็โอ้โห8เดือนเต็มๆเลย
ครับ 8 เดือนเต็มๆในระยะเวลา8
ใช้เวลา8เดือนเต็มนะฮะ
เดือนที่เราทำไปเนี่ย
ครับ
เราได้คิดไหมว่าแล้วเราผลิตเครื่องตัวนี้ออกมาแล้ว
ครับ
เราจะไปหาเงินยังไง
นั่นแหละครับตอนที่คือผมเครียดอยู่8เดือนนะฮะ
<laughs> อ่า
ดีใจได้วันเดียวคือวันที่เครื่องมันพิมพ์ได้แล้ว7วินาที
พิมพ์ให้เห็นได้
ดีใจวันเดียวครับวันรุ่งขึ้นไม่รู้จะขายใครนะเหมือนที่เฮียถามเมื่อกี้นะ
นี่ไง การตลาด
ถูกต้อง
เฮ้ยมันสำเร็จแล้วแล้วมันจะไปขายยังไง
นั่นแหละครับ นั่นก็เป็นจุดเปลี่ยนอีกเหมือนกันคือพอผมไม่รู้จะขายใครใช่ไหมผมก็เลยเริ่มต้นจากโรงงานที่ lay off เราออกมาในนิคมบางปูสมัยนั้นผมอยู่ที่บางปูเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ เลยลองดูยกเครื่องไปหลังโรงงานครับ
อ๋อไปถิ่นเก่า
ช่วงพักเที่ยงเพราะผมเคยเห็นว่าพักเที่ยงคนออกมากินข้าวหลังโรงงานมั่งเดินออกมากินข้าวมีขายของเยอะแยะผมเลยลองเอาเครื่องผมไปตั้งดู
อืมอืมครับ
พิมพ์เสื้อขายหลังโรงงานครับ
อืม
วันแรกที่ผมไปเนี่ยผมขายเสื้อชั่วโมงเดียวนะฮะ
ครับ
ได้20ตัวเองนะ
20ตัว
20ตัวผมขายตัว199ผมได้ 4,000 บาท
อืม
วันแรกคือผมมั่นใจผมรวยแน่งานนี้เลยเพราะว่าผมเป็นวิศวกรทำงานทั้งเดือน 20,000 กว่าบาทนะฮะช่วงนั้น เป็นคนตกงานทำงานชั่วโมงเดียวได้ 4,000 ถูกต้องครับผมก็เลยรู้สึกว่า
4,000 รวยแน่กฤษณะงานนี้
มั่นใจว่าเอ๊ะตอนนี้เราเป็นคนตกงานนะกับเครื่องหนึ่งตัวเนี่ยเราขายชั่วโมงเดียวได้ 4,000 ผมมั่นใจว่าผมรวยแน่เลย
<laughs> ครับ อืม
ผมก็เลยเริ่มต้นนะช่วงนั้นคือขยันเลย
ครับ
วันจันทร์ก็อยู่นิคมซอย6นะฮะวันอังคารซอย9วันพุธซอยจะเรียงทุกซอยเลย
ครับ อ่า
ทำงานวันละ1ชั่วโมงครับ
ครับ
เอาเครื่องไปตั้งหลังโรงงานที่มีพนักงานออกมากินข้าวนะ
ครับ ครับ
ขาย20ชิ้น
อืม
ได้วันละ 4,000 ครับ
ทุกวัน
ทุกวันเลยเดือนแรกผมได้เงินแสนกว่าบาท
ไอ้ยา
นะครับ
แสนกว่าบาท
เลย จากเป็นคนตกงานนะฮะ แล้วพอมีเครื่องหนึ่งตัวของเราไปขายเสื้อชั่วโมงเดียว
ครับ ครับ
ได้แสนกว่าบาทผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำได้แล้วนะฮะ
อืม ครับ
ก็เลยเริ่มต้นต่อยอดไปอีกก็คือเดือนที่2เนี่ยเรารู้สึกว่าเอ๊ะเราขายชั่วโมงเดียวเนี่ยมันได้เงินเป็นแสนนะ
อืม
เดือนที่2ผมก็เริ่มต่อฮะ ไปตลาดเช้าด้วยตลาดนัดภาคเช้านะฮะ
อืม
ไป1ชั่วโมงตลาดเที่ยงตลาดเย็นก็ไปทุกตลาดเลยที่มีไปตลาดนัดอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ อืม
ขายเสื้อนะครับขายเสื้อขายกระเป๋ารองเท้าอะไรเงี้ยนะครับด้วยพิมพ์จากเครื่องของเรา เดือนที่2เนี่ยผมมีเงิน 300,000 กว่าบาทเลย
ขายได้300,000
300,000 กว่าบาทก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันเหมือนจะรวยแล้วนะเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเราเป็นคนตกงานนะมีเครื่องหนึ่งตัวเนี่ยแต่เรามีเงิน
ครับ
300,000 กว่าแล้ว ก็เลยคิดว่าเราน่าจะ เปิด บริษัทนะครับสร้างอาชีพให้กับคนตกงานนะครับคือซึ่งตรงนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมเห็นคือผมเห็นโอกาสในวิกฤตช่วงนั้น
อืม ครับ
โอกาสก็คือมีคนตกงานหลายล้านคนนะฮะ
ครับผม
ผมเป็นหนึ่งในคนตกงานและผมยังโตได้ด้วยเครื่องนี้นะฮะ
ครับ
ผมก็เลยคิดว่าถ้าผมสร้างเครื่องสร้างอาชีพให้กับคนที่ตกงานเนี่ยมันน่าจะทำให้เราเติบโตไปได้ด้วยกันนะครับ
อืม
มันก็เลยเป็นที่มาว่าผมก็เลยไปเปิดบริษัทเลยตอนนั้นอายุ 24 ปีนะฮะ
ครับ อืม
ก็จากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยนะครับก็ผมก็เลยสร้างเครื่องสร้างอาชีพนะครับ
ครับ
ให้กับคนที่ตกงาน
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นก็ 24 นะครับ
โอ้โหยังอ้อๆเลย
ยังอ้อๆอยู่เลย
ที่สำคัญคุณกฤษณะที่ผมฟังมาทั้งหมดเนี่ย
ครับ
เราประสบความสำเร็จได้ด้วยอาชีพที่เราร่ำเรียนมา
ครับ ครับ
แล้วก็ความ ที่เขาบอกว่าโง่กับบ้าแต่ว่าเราไม่ท้อ
<laughs> ครับ
ก็เลยประสบความสำเร็จ
เราไม่ท้อครับ
แต่ที่สำคัญคนเราก็แปลก
ครับ
เวลาเราหาเงินได้ เดือนแรกแสนกว่าเดือนที่สอง300,000
ครับ ครับ
ก็มีท่านผู้ชมหรือหลายๆท่านหาเงินได้อย่างคุณก็เหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้คิดว่าจะ
ครับ
สร้างเงินเหล่านี้สร้างโอกาสให้คนอื่นแต่คุณกฤษณะกลับสร้างโอกาสให้แก่คนอื่นที่ตกงานด้วยกัน
อ่า ครับ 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 ใช่ใช่ครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับแค่ช่วงแรกของชีวิตของเขาน่าสนใจมากแขกรับเชิญของ Character คนมีสไตล์ในสัปดาห์นี้แต่ที่สำคัญถ้าหากว่าท่านผู้ชมชมอยู่นะเดี๋ยวเราช่วงหน้าเราจะมาถามกันว่าไอ้เครื่องสกรีนอัจฉริยะของเขาเนี่ยมันจะสร้างอาชีพให้คุณได้ยังไงที่สำคัญเราจะรวยรวยรวยอย่างคุณกฤษณะได้ยังไงครับ